น้องสาวผมน้องเนลได้แนะนำให้ใช้ booster ลดสิวตัวหนึ่งนะครับผมน้องบอกว่าใช้ดีมากๆก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเน็ตเห็นตัวนี้นะมานานมากๆคนรีวิวค่อนข้างเยอะนะครับผมวันนี้ก็เลยจัดมาเรียบร้อยนะครับผมเอามาใช้ตัวนี้ก็ใช้ครบสองสัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะฮะจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับผมนี่จะเป็นตัวนี้นะครับ Skinsista นะครับผมวิตามินซีรีส์ขวดนี้จะเป็นในเรื่องของสิวโดยเฉพาะนะครับขวดสีส้มๆใสๆแบบนี้แหละตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกสิวเลยสิวอักเสบสิวอุดตันสิวผดสิวติดสารสเตียรอยด์อีกทั้งผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนจะเป็นผิวของเนี่ยนะครับผมเมื่อสองสัปดาห์ก่อนก่อนที่จะเริ่มการใช้เจ้าตัวนี้นะครับผม Skinsista ขวดสีส้มๆขวดนี้นะฮะ texture ของน้องเขานะครับผมเป็นเซรั่มสีใสๆนะครับด้านในจะมีเม็ดเล็กๆไม่ต้องตกใจนะครับนั่นก็คือเม็ด bead ของวิตามิน อี นะครับพอทาลงไปแล้วจะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างทันทีเลยอีกทั้งนะครับผมยังมีส่วนประกอบของวิตามิน บี สาม หรือว่าไนอาซินาไมด์เข้มข้นมากถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะมีส่วนประกอบของใบมิ้นป่าเข้มข้นนะครับผม สี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันอีกทั้งยังมีส่วนประกอบจาก salicylic acid หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่ง สาม สี่ตัวที่เล่ามานี่แหละทุกคนจะไปช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อ P. acne ที่ทำให้เกิดสิวนะครับสุดท้ายก็ช่วยในการลดสิวได้นะครับวิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมให้ใช้ booster ขวดนี้นะครับหลังล้างหน้าเช้าเย็นนะครับแนะนำให้ทุกคนใช้หลังจากล้างหน้าทันทีเลยนะครับผมเพราะว่า booster ตัวนี้แหละที่จะเป็นส่วนสำคัญในการดูแลผิวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนต้องทาเจ้าตัว booster ขวดนี้นะครับก่อนที่จะมีการลงสกินแคร์หรือว่าครีมบำรุงผิวตัวอื่นใดก่อนนะครับผมเนื่องจากเป็น booster นะครับเห็นชัดเจนเลยว่าสิวของเนทที่แบบเม็ดเป้งๆเออเม็ดใหญ่ๆอ่ะลดลงจริงๆแล้วก็ป้องกันการเกิดพวกสิวต่อไปได้ในอนาคตด้วยนะครับเพราะว่ามีสารประกอบหลายอย่างที่ได้เล่ามาข้างต้นเลยนะอีกทั้งที่ชอบมากๆนะก็คือช่วยลดความมันบนใบหน้าได้เมื่อก่อนนะวันหนึ่งอะซับหน้ามันประมาณ สองถึงสาม ครั้งทุกวันนี้ครั้งเดียวก็พอแล้วครับมาอีกอย่างหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผมนั่นคือดูสิข้างกล่องนะครับผมเขาเคลมไว้ว่าสามารถลดสิวได้ภายใน ยี่สิบแปด วันนะครับแต่ว่าในใช้ไปแค่ สิบสี่ วันหรือว่า สอง อาทิตย์นั่นเองสิวก็ลดลงขนาดนี้แล้วคิดว่าถ้าขวดนี้หมดคงซื้อขวดที่ สอง สาม สี่ ต่อไปเรื่อยนะครับเพื่อป้องกันโอกาสในการเกิดสิวแล้วก็ลดสิวต่างๆที่ชอบเกิดขึ้นกับผิวหน้าของเน็ตในช่วงนี้ด้วยนะครับใครที่อยากซื้อมาลองใช้แบบนี้นะครับก็หาซื้อได้ที่ Watsons ทุกสาขาเลยนะครับผม Lazada ก็มี Shopee ก็มีนะครับหรือว่าจะทักไปที่ ไลน์ แอดหรือว่าแฟนเพจของ Skinsista ได้โดยตรงนะครับ